ตุ๊กตาประคบร้อนจากเรื่อง Lilo Stitch ใส่เข้าไปเลยจ้า ใส่ง่ายมากนะจ๊ะ พลิกมาข้างหลังเขาจะมีช่องแบบนี้ใส่เข้าไปเลยจ้า จากนั้นประคบตามจุดที่เมื่อยต้องการได้เลยนะจ๊ะ นุ่มนิ่มน่ารักแบบนี้ในราคาเริ่มต้นแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองปะเดือน เป็นตุ๊กตาน่ารักลายสติชที่มาพร้อมกับถุงประคบร้อนสอดอยู่ข้างหลังแบบนี้จ้า ตัวตุ๊กตาเขานุ่มมากนะจ๊ะอ่ะลองกดให้ดูว่านุ่มขนาดไหนขอหนุนหน่อยโหนุ่มเป็นหมอนได้เลยจ้า ใช้งานก็ง่ายๆถุงประคบร้อนอยู่ตรงนี้ดึงขึ้นมาเลยจ้า เปิดฝาแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปนะจ๊ะ จากนั้นใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วก็เริ่มแปะตามจุดที่ต้องการได้เลย แป๊บเดียวก็หายปวดแล้วจ้า เปรียบเทียบขนาดให้ดูกันต่อตัวสติชเขาจะสูงประมาณ 30 เซนนะจ๊ะ กว้างอีก 20 เซน ส่วนหนาประมาณ 10 เซนจ้า ขนาดกำลังดีก่อนและนุ่มมากจ้า มาพร้อมกับถุงน้ำร้อนขนาด 500 มิลลิลิตร เก็บความร้อนได้สูงสุด 6 ชั่วโมงไปเลยจ้า เขามีให้เลือก 2 สีนะจ๊ะ สีชมพูกับสีฟ้าแบบนี้ใครชอบสีไหนเลือกได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ตุ๊กตาประคบร้อนจากหนังเรื่อง Lilo Stitch น่ารักมากตัวนี้โห นุ่มสุดๆไปเลยจ้า เก็บความร้อนได้สูงสุด 6 ชั่วโมงไปเลยนะจ๊ะ มีให้เลือก 2 สีในราคาเริ่มต้นแค่100กว่าบาทเองใครอยากได้นะจ๊ะกดตะกร้าเลย